น่ารักมากล่าสุดนาฬิกาปลุกของน้องลิสเอ็นดูสุดๆเลยเลยค่ะ มาลงรูปภาพของน้องลิลลี่ใน IG Story พร้อมบอกว่านาฬิกาปลุกของฉัน โอ้ยองค์หญิงปลุกคุณแม่ลิซ่าแต่เช้าเลยเลยค่ะเนี่ย โดยรอบนี้น้องลิซ่าถ่ายน้องลิลลี่ เมื่อวานก็เพิ่งมาลงรูปภาพน้องลีโอไป นั่งอยู่บน bean bag ของโครมฮาร์ทที่มีมูลค่า1.4 ล้านแม่ วันนี้น้องลิลลี่ก็มาปลุกคุณแม่ลิซ่าค่ะ โดยภาพนี้ดูเหมือนว่าจะถ่ายในห้องนอนนะคะเนี่ย ได้เห็นขอบเตียงน้องลิซ่าแล้วขอบคุณนะนาฬิกาปลุกของลิลลี่ น้องลิซ่าคะแฟนคลับรอลงรูปภาพปาร์ตี้ JC อยู่นะคะ ไม่ก็ลงรูปของตัวเอง แต่ว่าเม็ดเยอะนะคะเนี่ยลงรูปแมวติดๆกัน 2 วันแล้ว น่ารักมากฝากทุกคนเข้าไปกดหัวใจใน IG Story IG น้องลิซ่าด้วยนะ น้องลิลลี่น่ารักมากสมกับเป็นคุณหนูคนเดียวของ L Family จริงๆ
I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.